ในช่วงนี้น่าสนใจ นะครับ เนื่องจากการปริ้นเงินของอเมริกาเนี่ยเข้ามาเป็นจำนวนเยอะมาก เขาบอกว่าผลกระทบนะครับในระยะยาว ของ Bitcoin ก็จะมีเรื่องของ hash rate เรื่องของ การพิมพ์เงิน และเรื่องของราคาเนี่ยแหละ นะครับ ซึ่ง Chat GPT เนี่ยของ AI นะครับ ก็ได้ทำนายราคาของ BTC เอาไว้ด้วย ว่าไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกัน กับช่อง Amazing Moon Story นะครับ เมื่อ หัวเรื่องนะครับ จริงๆก็คือเรื่องของ AI ก็ได้ทำนายราคาของ Bitcoin ไว้ นะครับ ว่าปี 2023 เนี่ย คือประมาณสูงสุดคือประมาณ 230,800 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วก็ราคาใน เฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ 181,740 ดอลลาร์สหรัฐ นะครับ อันนี้ก็เป็นการประมาณการคร่าวๆนะครับ ว่าราคาจะไปถึง เท่าไหร่ นะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วอ่ะผมว่า น่าจะไม่ต่ำกว่าแสนดอลอันนี้ค่อนข้างชัวร์และแน่นอนนะครับ เนื่องจาก มีหลายสถานการณ์ นะครับ อ่ะเรามาไล่กันก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง หนึ่งนะครับ คือเรื่องของเฟดทำ QE นะครับ คือปริ้นเงินกว่า 300,000 ล้านดอลลาร์ นะครับ เราก็วัยรุ่นต่างๆที่อยู่ในคริปโตเคอเรนซีตะโกนพร้อมกันว่า go to the moon นะครับ ก็เป็นหนึ่งที่ เรายังพอมีความหวังแหละ กับราคาของ BTC นะครับ ที่จะถูก เพิ่มขึ้น เนื่องจากมีเงินเข้ามาในระบบมากขึ้น ถ้าเกิดพูดโดยทั่วไปการพิมพ์เงินเข้ามาในระบบนะครับ มันก็เป็นนกลไกอันหนึ่งที่ เป็นผลดีต่อตลาดละกัน ผมพูดโดยเอาซอฟต์ๆประมาณนี้ นะครับ เป็นผลดีต่อตลาด 2021 พิมพ์เงินเยียวยาโควิดนะครับ ก็หลักประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณแสนล้าน หมื่นล้านนะครับ ก็ทำให้ ราคา Bitcoin จาก 30,000 ที่ไล่มาตั้งแต่ปี 2017 จนถึง 2020-21 ขึ้นไปถึง 60,000 ได้นะครับ โดยตอนเข้าปี 2017 นะครับ ราคาของ Bitcoin ก็จากอัพจากพันขึ้นหมื่น นะครับ เราก็ไล่มาจนถึง 30,000 ได้ นะครับ เราก็ขึ้นไปอีกทีก็คือ 60,000 ผลมาจากเรื่องของ halving อันนี้คือประเด็นหนึ่ง กับอีกส่วนหนึ่งคือ เรื่องของการทำ QE นะครับ ก็ยิ่งเป็นตัวเร่ง ฉะนั้นทั้งสองอย่างนี้ประกอบกันนะครับ และถ้าเกิดเราไล่ไปปีก่อนๆ อย่างปี 2012 2015 นะครับ ที่เริ่ม halving นะครับ เราก็เข้าปี 2017 นะครับ ก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ 17 แล้วก็ 20 นะครับ ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ทำให้ราคาเนี่ยขึ้น นะครับ แต่ในช่วงปี 2012 กับ 2015 เนี่ย นะครับ กับ 17 เนี่ย มันไม่มีตัวเร่งเรื่องของ halving นะครับ ก็เลย แล้วคริปโตตอนนั้นเล่นในเฉพาะวง แคบๆด้วย ยังไม่มาถึงภาครัฐที่เข้ามาเล่นนะครับ แล้วก็นักลงทุนระดับสถาบันหรือสถาบันเข้ามาลงทุนในคริปโต ฉะนั้นราคาโดยทั่วไปก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นะครับ ไม่ได้มีผลเอฟเฟกต์มีแค่ user ในการถือครองเพิ่มเท่านั้น นะครับ แต่เราก็เห็นแล้วว่ามันก็ค่อยๆเปลี่ยนถ่ายมานะครับ จากการเติบโตแค่ user เป็นการเติบโตของภาครัฐที่จะเข้า มา เพิ่มลูกเล่นในคริปโตมากขึ้น เพิ่มเม็ดเงิน เพิ่มธุรกิจ นะครับ แล้วรวมถึงการพิมพ์เงินที่จะเข้ามา ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ยิ่งมีการพิมพ์เงินสินทรัพย์ก็ยิ่งโตเร็ว นะครับ เพราะว่าการพิมพ์เงินก็เป็นผลข้างเคียงของสินทรัพย์ด้วยนะครับ ยิ่งพิมพ์เงินสินทรัพย์ก็ยิ่งโตนะครับ ฉะนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราพูดถึงการพิมพ์เงินแล้วนะครับ ฉะนั้นการพิมพ์เงินเนี่ยก็เลยมีนักวิเคราะห์หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันจะมีผลยังไงมั่งนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ผลเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยเนี่ย 3 ถึง 6 เดือนนะครับ โดยประมาณคือยังไม่มีผลเลยทันทีนะครับ เพราะการเริ่มแจกเงินเนี่ยนะครับ มันมีผลมาตั้งแต่ปี 2020 ตอนช่วงโควิด นะครับ แล้วก้อนใหญ่ๆจริงๆ คือช่วงของปี 2021 นะครับ พอเข้ามา 2021 ก็ผ่านไปแล้วเดือนหนึ่งก็เลยโตเลยนะครับ ฉะนั้น สายการวิเคราะห์บอกต้องใช้เวลาอย่างน้อยเป็นปี นะครับ ต่อการเติบโต ใช่ครับ มันต้องอยู่ช่วงเวลานะครับ เป็นปีต่อการเติบโตก็ต้องอยู่ช่วงเวลาอยู่ดี นะครับ แต่ส่วนตัวผมอะ ตอนไบเดนพิมพ์เงินอะนะครับ ในปี 2021 จากราคาของคริปโตจาก 30,000 ขึ้นมา 60,000 ได้ เพียงในระยะเวลาสั้นๆแต่ช่วงนั้นน่าจะมีเป็นช่วงๆนะครับ เหมือนกับในช่วงของปี 2022 ที่มีการ แจกเงินนะครับทำ ประชานิยมในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ อันนั้นก็เป็นภาคย่อย เราก็เริ่มเห็นแล้วว่าสินทรัพย์เนี่ยมันค่อยๆโดนทุบครั้งสุดท้ายตอนเดือนธันวา เราค่อยๆเพิ่มขึ้น นะครับ เราก็เห็นผลจากการพิมพ์เงินแล้ว นะครับ พิมพ์เงินก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วเรื่องของ halving ก็เป็นส่วนหนึ่ง ก็มีนักวิเคราะห์เหมือนกันนะครับ ออกมาวิเคราะห์ว่า เอ้ย ตอนนี้ Bitcoin ไม่ได้เหมือนกับปีอื่นๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็น hash rate นะครับ คืออัตราการขุด แล้วก็เรื่องของ halving นะครับ เนื่องจาก Bitcoin อ่ะ มันจะทำการ เซตค่าของมันนะครับ ทุกๆ 4 ปี 12 10ตั้งแต่ปี 2012 นะครับ 2017 2021 นะครับ หรือ 2020 แล้วก็เข้าปี 2024 ปีหน้า นะครับ มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกๆ 4 ปีก็คือมันจะลด เขาเรียกว่า hash rate นะครับ หรืออัตราการขุด คือคุณขุด Bitcoin มาคุณจะขุดได้น้อยลง นะครับ แล้ว Bitcoin จะคงค่าในปี 2020 2,100 นะครับ โดยประมาณ นะครับ ซึ่ง Bitcoin จะมีแค่ 21 ล้าน Bitcoin หรือซาโตชิเท่านั้น นะครับ แล้วมันก็จะค่อยลดไปเรื่อยๆของการขุด ฉะนั้น Bitcoin จะหายากขึ้นนะครับ แต่ปัญหาคือว่าในช่วงของปีที่มันเติบโตคือปี 2021 เนี่ย มันมากับบริษัทขุดเหมืองขนาดใหญ่ นะครับ ทุกคนเริ่มเข้ามาขุดคริปโตมากขึ้น เพราะว่าเป็นปีที่ สหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มเอาคริปโตเนี่ยเข้ามาทำเป็นพวกเทคโนโลยีบล็อกเชนจริงๆ ไล่ตั้งแต่ปี 2017 แล้วที่มี Ethereum นะครับ แต่ใหญ่ๆเนี่ยเป็นปี 2021 หลังจากโควิดนะครับ ธนาคาร ในสหรัฐอเมริกาอย่างซิลิคอนวัลเลย์เนี่ย ทำธุรกิจไม่ได้ นะครับ เนื่องจากโควิดก็เลยต้องไปใช้เขาเรียกว่าการกู้ยืม โดยใช้คริปโตแทนนะครับ คือให้ผล คือการคืนดอก การคืนดอกเบี้ยที่สูงนะครับเพราะคริปโตความผันผวนมันสูง นะครับก็จะทำให้ธนาคารหรือนักลงทุนภาคสถาบันมีเงินมากขึ้น เนื่องจากธุรกิจแบบเก่ามันทำไม่ได้ นะครับก็เลยมาเปลี่ยนในการให้ทุนสตาร์ทอัพให้ทุนเกี่ยวกับบริษัทคริปโตนะครับเพื่อจะได้มานะครับดังนั้น ในช่วงนั้นอ่ะมันก็ทำให้ ราคาของ Bitcoin มันดีดขึ้นไปเพราะภาคนักลงทุนสถาบันเขาเข้ามาลงทุน นะครับพอลงทุนมากขึ้นราคาของ Bitcoin ก็ไปมากขึ้นนะครับจาก 30,000 ไป 60,000 ฉะนั้น hash rate ก็จะมากขึ้น นะครับฉะนั้นคุณต้องแยกก่อน นะครับว่า halving กับการขุดที่มากขึ้นเนี่ย มันทำให้ มันจะมีผลนะครับต่อ ราคา นะครับหมายความว่าอะไรนะครับคือในช่วงนี้มันมี hash rate มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเหมืองขุดอะไรพวกนี้เริ่มจด เป็นหุ้นนะครับเข้าไปในตลาดหุ้นอะไรพวกนี้มันก็ทำให้การขุดมากขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือว่าการขุดของ Bitcoin ก็จะมากขึ้นด้วย นะครับเมื่อ Bitcoin เริ่มมีการขุดมากขึ้น ปัญหาคือ hash rate ก็จะเพิ่มขึ้น พอ hash rate เพิ่มขึ้นนะครับ คนก็จะขุดมากขึ้นแล้วเขาบอกว่าราคาของ Bitcoin ก็จะกะเกณฑ์ยากขึ้น นะครับหมายความว่าเมื่อก่อนเนี่ยต้องใช้เวลาทบทุก4ปี ราคาของ Bitcoin ถึงจะขึ้นทุก4ปี นะครับหลัง halving อาจจะหลัง halving สัก6เดือนนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตามสถิติโดยทั่วไปอ่ะ ถ้าในรอบนี้ Bitcoin จะพุ่งสูงสุด ปลายปี 2024 กับเข้าปี 2025 คือใช้เวลาอย่างน้อยหลัง halving 6 เดือนเพราะ halving มันอยู่ในช่วงของเดือนเมษายน นะครับ จะเสร็จพอดีเพราะว่าขั้นตอนกระบวนการมาตั้งแต่ปีใหม่ เราก็ halving เสร็จคือเดือนเมษายนปีหน้า นะครับแล้วเขาก็คาดการณ์ว่าประมาณปลายปี 2024-25 จะเป็นจุดระเบิดใหญ่ แต่เขาบอกว่าเนื่องมาจากมัน มีตัวเลือกอะไรมากขึ้นนะครับคนเข้ามาขุดมากขึ้นธุรกิจมันเกิดมากขึ้น เขาบอกว่า ไอ้จุดปี 2024 กับ 25 เนี่ย มันเป็นจุดใหญ่ก็จริง นะครับมันเป็นเวฟใหญ่จริงๆ แต่ไอ้เวฟย่อยๆเนี่ย ที่จะทำให้ราคาของ BTC มันกระโดดไปโดยไม่ได้รอกับในช่วงของปีใหญ่ นะครับในช่วงของ halving อีกครั้งหนึ่งคือปี 2024 2025 เนี่ย มันเร็วขึ้นนะครับคือหมายความว่าราคา Bitcoin มันอาจจะก้าวกระโดด นะครับก้าวกระโดดจาก จากที่ต้องรอกันถึง4ปีนะครับอาจจะอีกหน่อยอาจจะรอแค่2ปี ซึ่งครั้งนี้ เราได้อาจจะได้เห็นอะไรเซอร์ไพรส์นะครับเรารอแค่2ปีจากปี 2020 21 นะครับเราก็เข้า 22 23 นะครับ อันนี้ เป็นจุดหนึ่งที่ Bitcoin จะทำการระเบิดราคา นะครับ ดังนั้นการระเบิดราคาเนี่ยมัน ไม่ใช่อยู่ hash rate อย่างเดียวด้วย นะครับในปีนี้ มันอยู่เรื่องของ recession นะครับเรื่องของเงินดอลลาร์ collapse นะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อ นะครับคนคงไม่พยายามที่จะเข้าไปในตลาดทองอย่างเดียว ก็ต้องเข้ามาคริปโตด้วย หุ้นก็ต้องเป็นหุ้นพื้นฐานที่ดี ใช่ไหม นะครับหรือหลายอย่างนะครับคนก็จะอยู่แค่ประมาณ2ตลาด แล้วคริปโตกับตลาดมันก็จะใหญ่ขึ้นตัวเล่นนะครับอีกหน่อยเนี่ยคริปโตเนี่ยจะทำให้ตลาด Forex เนี่ย ต้องเข้ามารวมกับตลาดคริปโตด้วยผมเชื่องั้น นะครับรวมถึงทองคำด้วยก็ต้องเข้ามารวมกับตลาดคริปโตด้วยเพราะว่า Stable Coin ของบริษัทต่างๆไม่ว่าจะเป็น BUSD USDT นะครับและ Stable Coin ตัวอื่น เริ่มมีการปรับอย่างตัวของ GRV หรือ Gold Coin เริ่มมีการปรับคือ ตัวที่เป็น Gold USD หรือ USDT นะครับหรือว่า Stable Coin ตัวอื่น เริ่มมีการปรับเอา Stable Coin ที่เป็นทองคำเข้ามานะครับ แต่เหรียญเนี่ย เขานับ1เหรียญเนี่ยนะครับราคาก็สูงกว่า Stable Coin ที่เป็นดอลลาร์อยู่แล้วนะครับโดยประมาณก็คือราคามันก็สูง นะครับ ดังนั้นพอราคามัน ไอ ทองก็เป็นหนึ่งตัวเลือก ตลาดคริปโตมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับมันไม่ได้มีภาคส่วนแค่ Bitcoin อย่างแล้วมันมีทองคำมันมี Forex มันมีเรื่องของหุ้นเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่ามันมีหุ้นที่เกี่ยวกับคริปโตด้วย หุ้นแปรสภาพของ MicroStrategy นะครับหุ้นของ Grayscale นะครับแปรสภาพเนี่ย นะครับหลายอย่างนะครับตลาดคริปโตมันจะใหญ่ขึ้นหุ้นของ Coinbase อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันใหญ่ขึ้น นะครับมันไปถึงหุ้นมันไปถึงทองคำนะครับมันไปถึง Forex นะอีกหน่อยมันก็จะเกิด ตลาดของคริปโตมันเป็นทุกอย่าง นะครับ ฉะนั้นทุกคนก็จะเข้ามาในตลาดคริปโต มากขึ้นนะครับ Market Cap ของหุ้นนะครับเมื่อก่อนเนี่ย หุ้นมันใหญ่มากคริปโตมันนิดเดียวนะครับกิน Market Cap แค่ หยดเลือดในน้ำทะเลเท่านั้นเองเนี่ยนะครับหรือในมหาสมุทรเท่านั้นเอง ตอนนี้ ไอ้พวก Market Cap จากตลาดหุ้นเนี่ยมันก็จะเข้ามาในคริปโตแหละ ไม่น้อยก็มากนะครับเพราะว่า หุ้นบางตัวที่ไม่มีพื้นฐานนะหรือหุ้นที่เป็น zombie company มันจะ collapse ไปด้วยนะครับทุกคนก็จะเข้ามาหาความมั่งคั่งตรงนี้ นะครับหนึ่งในตัวเลือกก็คือคริปโตฉะนั้น Market Cap มันต้องใหญ่ขึ้นทั้งทองทั้งคริปโต นะครับดีไม่ดีคริปโตในอนาคต อาจจะใกล้ๆทองก็ได้นะครับเพราะมันแปลงเป็นอะไรได้หลายอย่างแต่ก็ย้ำนะครับว่ามันมีความผันผวนที่สูง นะครับก็ต้องศึกษาเป็นรายตัวรายโปรเจกต์ไปฉะนั้นเห็นไหมครับ stable coin ของจีนบางตัว ก็เทียบค่ากับทองคำนะครับคือเขาใช้ทองคำในการค้ำ อย่างบางโปรเจกต์ของ Paxos นะครับเป็นเหรียญชื่อ Pox นะครับ อย่างเงี้ยนะครับก็ดูในกระดานของ ปีทาซ่าได้ นะครับตัวนี้ก็ค้ำด้วยทองคำนะครับ ก็ทำน่าจะทำโดยญี่ปุ่นนะ ทางประเทศญี่ปุ่นนะครับ นะก็เริ่มที่จะเป็นทองคำนะครับ ฉะนั้นตลาดคริปโตไม่ได้หยุดแค่นี้ นะครับ ผมก็เชื่อว่ามันไปได้หลายอย่างเลย ฉะนั้นเมื่อเราเห็นนะครับว่า เรื่องของ QE แล้ว hard rate แล้ว นะครับ ซึ่ง hard rate เนี่ยก็จะทำให้ตลาดเนี่ยมันเร่งอัตราที่เร็วขึ้น เราก็มีเรื่องของ recession นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ Bitcoin มันเร่ง เร็วขึ้นมากกว่ารอบปกติ นะครับรอบปกติรอกัน4ปีรอบนี้รอกันแค่2ปี นะครับโดยประมาณ ฉะนั้น เราก็เห็นแล้วนะครับว่า มันค่อยๆโตขึ้นนะครับแล้วก็มันก็จะเป็นแบบนี้แหละคาดการณ์อะไรยาก นะครับ เมื่อปี 2020 2022อ่ะ21 22อ่ะ คนยัง ไม่สามารถที่จะกาวเหรียญเล็กได้เลย บอกราคาจะไปเท่านี้เท่านี้นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ย ก็จำกัด Bitcoin ที่ 69,000 ดอลลาร์ คือ all time high ในปี 2021 ตอนเดือนพฤศจิกายนหรือเดือนตุลาคม นะครับเหรียญเล็กอย่าง Luna Classic Floki Shiba นะครับ พวกนี้เหรียญใกล้ๆ1ดอลลาร์เนี่ยโดยเฉพาะ Luna Classic กับ Floki เราต้องมาดูกัน นะว่า มันจะเข้าใกล้1ดอลลาร์ได้มากน้อยขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่าถ้า Bitcoin เนี่ย ไปตามที่ราคาของ AI ได้พยากรณ์ไว้ นะครับก็คือราคาเฉลี่ยคือ 187,140 ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ 100,000 กว่า 1.8 180,000 ดอลลาร์นะครับโดยประมาณ นะครับราคาสูงสุดก็คือ 230,000 นะครับ 230,000 ซึ่ง AI บอกราคาคือตรงนี้ นะครับเขาก็มีการวิเคราะห์เรื่องของกราฟเรื่องของสถิติเรื่องของ recession เรื่องของอะไรก็ตาม ราคาจะไปถึงตรงนี้นะครับซึ่งผมก็ว่าเป็นไปได้แหละนะครับแต่ก็ไม่อยากกาวถึง 180,000 เนาะ เอาแสนก็พอนะครับ ก็ถือว่าเป็น standard ที่ ในสภาวะอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ สูงมากนะครับอย่างน้อย 60-70% นะครับจนกว่ายุคของ CBDC จะมานะครับเราก็ CBDC ก็เดี๋ยวเราจะไปอธิบายคลิปอื่นอีกนะครับเพราะว่ามันก็มี บางสายที่เชื่อว่าCBDC ที่เป็นดิจิตอลดอลลาร์เนี่ยมันจะเป็นตัวแปรใหม่นะครับที่จะทำให้การล้างหนี้ ของ ดอลลาร์เนี่ย นะครับแล้วก็หนี้ ของเงินสกุลต่างๆทั่วโลกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเพราะ CBDC นะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีประมาณนี้นะครับฉะนั้นผมตบท้ายโดย CEO เก่าของ Kraken นะครับ โอ้โหอันนี้กาวหนักเลยนะครับบอกว่า Bitcoin นะครับอีก90วันผมพนันมาไว้แล้วด้วยเงินจำนวนหลักล้านดอลลาร์เลย Bitcoin จะไป ที่1ล้านดอลลาร์ภายใน90วัน ซึ่งตรงนี้ผมถือว่ากาวเกินไป นะครับแต่เรื่องของ แสนดอลลาร์ใน90วัน มันก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับเพราะว่า Bitcoin มันถูกกดไว้แล้วก็ทำให้ความเชื่อมั่นมันอยู่ที่ราคาหนึ่ง โดยความต้องการของ Bitcoin ไม่ได้อยู่ที่ 69,000 พอเข้าใจไหมครับในปี 2021 จริงๆ Bitcoin ไปได้มากกว่านี้ แต่เขากักราคาไว้รายใหญ่เขาวานเขากักราคาไว้ ฉะนั้นความต้องการของตอนนี้ที่คนต้องการคริปโตไม่ได้หยุดแค่ 69,000 และดีไม่ดีไม่ได้หยุดแค่แสน นะครับอาจจะหยุดที่ประมาณ 500,000 200,000 ถึง 500,000 ถึงล้าน ฉะนั้นความต้องการของคนถือ เขาก็คาดหวังว่า Bitcoin ก็จะเป็นอย่างนั้น นะครับ ซึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องการเก็งกำไรล้วนๆไม่มีผิดไม่มีถูก นะครับเพียงแต่เราก็ต้องดูตามสถานการณ์นะครับไม่ใช่ว่า เอ้ยกูเล่นฟิวเจอร์กูรวยกูแช่งให้ลงอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่มันต้องดูตามสถานการณ์ด้วยไม่ได้วิเคราะห์ ฟ้าดินอะไรเลยนะครับดูสถานการณ์บอกโห Bitcoin จะอยู่เท่านี้แหละนะครับ ก็แล้วแต่ละกันนะ เราก็จะทำให้เหรียญตัวเล็กๆ ราคาไปด้วยเหมือนกัน ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีกลุ่มนะครับ ตัวของ SEC นะ เหรียญ SEC ก็คือเหรียญโปรเจกต์ย่อยของ Bitcoin อยากถือเหรียญนี้เข้ามาคุยด้วยกันนะครับ แล้วก็มีเหรียญMission New Moon VIP นะครับสำหรับสายเทรด เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Bitcoin นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี หากคุณอยากมีประสบการณ์มือใหม่ อยากเทรดเหรียญต้นน้ำ ไม่รู้จะไปกระดานไหนดี เราแนะนำกระดาน Gate.io จะเป็นตัวช่วยประสบการณ์ของคุณในการเทรดกระดาน Gate.io กับเหรียญต้นน้ำ เพราะเหรียญต้นน้ำกระดาน Gate.io ถือว่าเยอะที่สุด มี volume ที่ดีกว่ากระดานหลายกระดานชั้นนำ ฉะนั้น Gate.io อาจจะเป็นคำตอบของคุณในการเล่นเหรียญต้นน้ำ ฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็มาแนะนำกระดาน Gate.io ที่จะช่วยสำหรับเพิ่มประสบการณ์ในระยะแรกที่คุณลงทุนเหรียญต้นน้ำแล้วมัน safety ที่สุดปลอดภัยที่สุด และบางทีราคาอาจจะพุ่งไปเร็วและปลอดภัยที่สุดด้วย ฉะนั้นเราแนะนำกระดาน Gate.io เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ก็สามารถไปสมัครได้ต่อจากลิงก์นะครับ คุณก็จะได้ส่วนลดอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย ก็มีลิงก์ข้างใต้ เราก็ฝากเอาไว้กระดาน Gate.io